ครับโอเคครับขอบคุณพี่วินมากนะครับผมเอาละครับผม ทุกคนก็คงจะรอ showcase นะครับผมของ Hawk Gatling Production อยู่พอควรนะครับผมมาดูกันครับว่าครึ่งปีหลังของเรานะครับผมในปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ เรามีอะไรกันบ้างนะครับผม มาดูกันเลยครับผมไม่ต้องเสียเวลามากเพราะว่า showcase ครั้งนี้เราก็ไม่อยากจะเสียเวลานะครับผมยังมีอีกสองบริษัทรออยู่ครับผมไปต่อเลยครับผม เหมือนเดิมจาก showcase เมื่อครั้งที่แล้วนะครับผมเมื่อต้นปีที่ผ่านมาครับผมเราก็ยังพูดถึงส่วนของรายการทั้งหมดสองส่วนด้วยกันนะครับผมก็คือนะฮะ รายการที่เรากำลังทำอยู่ณปัจจุบันนี้ครับผมของ Hawk Gatling Production เองแล้วก็รายการที่เราก็ทำอยู่ณตอนนี้กับ Hawk Gatling Production และก็เพื่อนๆสหายร่วมต่อสู้ของเรานะครับผมบริษัทอื่นๆของใน GSHPlus นะครับผม ซึ่งคราวนี้ผมเราจะขอพูดถึงในเรื่องของ รายการที่ตอนนี้ทางทางทางบริษัทเรานะครับผมทำร่วมกับบริษัทอื่นนะครับผมก็คือนะครับผมทั้งสามรายการข้างบนนั้นนะครับผมนะครับผมทั้ง Music Jeopardy The Chase และ Be The Chaser สามรายการนี้นะครับผมทุกคนก็ทราบดีนะครับว่า Hawk Gatling Production มีส่วนร่วมนะครับผมสำคัญอย่างยิ่งนะฮะในการนะครับผมผลิต ก็เหมือนเดิมครับผมยังไม่รู้นะครับว่ารายการจะ on air เมื่อไหร่นะครับผมแต่แน่นอนว่า Be The Chase และ The Chase นะครับผมก็รอ Chaser นะครับผมออกให้ครบทั้งห้าคนก่อนนะครับผมก็ค่อยมาเล่น Be The Chasers กันนะครับเพื่อรอนะครับผมรอทุกคนนะครับผมให้เห็นทุกให้เห็นฝีมือของ Chaser ทุกคนก่อนนะครับผมแล้วค่อยมารวมเจอกันอีกทีนึงใน Be The Chasers นะครับผม Music Jeop ก็รอไปเรื่อยๆนะครับผมไม่รู้ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่นะครับผมอ่ะพูดถึง Jeopardy แล้ว มันจะมีอีกรายการหนึ่งมันเป็น spin-off ของ Jeopardy อีกรายการหนึ่งที่ที่ผมไม่ได้ใส่เข้ามาในนี้แต่ผมก็มีส่วนร่วมเหมือนกันนะครับผมในการผลิตเป็น Jeopardy ที่ เกี่ยวกับศาสตร์ศาสตร์หนึ่ง นะเกี่ยวกับศาสตร์ศาสตร์หนึ่งต้องใช้คำว่าศาสตร์ศาสตร์หนึ่งเพราะว่าอะไรเพราะว่าในกลุ่มเราเรื่องนี้ถือว่าเป็นศาสตร์สำคัญอย่างหนึ่งเลยไม่รู้ไม่ได้นะครับผม ในกลุ่มเราไม่รู้ไม่ได้ครับผมเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่จะเป็นอะไรนั้นรอดูแล้วกันนะครับผมบางทีบริษัทอื่นอาจจะพูดถึงก็ได้ในอนาคต นะฮะ โอเคครับผมในส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมสำหรับ รายการที่เราผลิตกับบริษัทอื่นนะครับผม ทีนี้นะครับผมตัวตัวเด่นของเรานะครับผมรายการที่เราทำอยู่นะตอนนี้โดยตัวเราเองนะครับผม Hawk Gatling Production สามรายการนะครับผมสาม Big Three ของเรา Tic Tac Toe Jeopardy Thailand ซี เอ็น ซี และ Greed Thailand ครับผมถ้าหากใครจำได้ครับผม
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
หากใครจำได้นะผมสั่งหยุด
กลับมาแล้ว
ผม
แล้ว
ผมสั่งถ้าใครจำได้นะผมผมสั่งหยุดชั่วคราว Greed Thailand นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาพูดกันอีกทีนึงครับผมขอพูดถึงสองรายการก่อนหน้าผมมาแล้วผมมา เริ่มต้นครับผมกับ Tic Tac Toe Thailand ก่อนนะครับผม
กลับ
แชมป์ของรายการตอนนี้ครับผมก็ยังคงเป็นชีสเทวีจรุนศรีโชตินะครับผมแชมป์หนึ่งสมัยเงินรางวัลสะสม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทจริงๆนะครับผมจะเล่นกันตั้งแต่วันที่สิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมาผมแต่ว่าอ่าตอนนั้นผม เอ่อแต่ว่าถ้าใครนะครับผมผมขอพูดไว้ก่อนแล้วกันนะถ้าใครสังเกตที่ผ่านมาช่วงนี้ผมเดือนนี้ผม ค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับผมว่าตอนนี้ผมมีงานนะครับผมที่ร้านอาหารอยู่ แล้วช่วงนี้ลูกค้าเยอะมากเพราะมันเพิ่งเปิดเทอมนะครับผมเปิดเทอมมหาลัยขอนแก่นนะครับผมว่าร้านผมเนี่ยตั้งอยู่ใกล้อยู่กับมหาลัยขอนแก่นนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมเวลาเด็กเยอะเด็กมาเด็กมันจะมาเยอะมากครับผมเวลาเปิดเทอมนะฮะ พูดตรงๆนะตอนนี้แค่เอ่อเดินมาเปิดคอมก็เหนื่อยแล้ว แค่เดินมาเปิดคอมก็เหนื่อยแล้วดีนะ เอ่อแค่ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระพริบตาคงจะเหนื่อยตามแล้วล่ะตอนนี้นะผมก็ยังไม่ทราบเอ่อจำนวนในการออกอากาศนะผมก็คือเล่นไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยอาจจะเล่นไปห้าปีสิบปีก็ได้นะผมไม่มีใครรู้นะครับผมอาจจะเล่นสักยี่สิบปีก็ได้นะครับผมเอาจนกว่ารายการกูจะเอาจนกว่ากูจะตายไปข้างนึงแล้วกันนะฮะ ก็หมดไปแล้ว Tic Tac Toe แล้วผมใครจะเล่นนะครับผมรอได้นะครับผมรอได้รอได้ลงกันได้นะครับผมตอนนี้ Tic Tac Toe นะครับผมสามารถไปลงจับจองลงชื่อกันได้ผมที่ตลาดนะครับผมนัดลงเล่นชื่อนะครับผมใน Discord นะครับผม ก็ลงไว้ก่อนได้นะครับผมแต่ไม่รู้นะว่าจะได้เล่นเมื่อไหร่นะครับผมก็รอจนกว่าผมจะว่างแล้วกันนะฮะต่อเลยครับผม กับรายการที่สอง ลูกรักของ Hawk Gatling Production ครับผมกดต่อเลยพี่
อ่ะมาฟึบ
ครับผมลูกรักของ Hawk Gatling Production ลูกรักของ Hawk Gatling Production Jeopardy Thailand Season สี่นะฮะแชมป์ตอนนี้มีการเปลี่ยนมือเลยครับผมตาประวันธนพรพันธ์ล้มทีชนะผสมพรได้แล้วตอนนี้ก็เป็นแชมป์สองสมัยฮะ สองแสนแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทในกระเป๋าตอนนี้และถ้าเขาชนะอีกเกมหนึ่งเขาก็จะได้สิทธิ์เข้าไปเล่นในทัวร์นาเมนต์แชมเปี้ยนส์นะครับผม ผู้ชมทางบ้านก็รอกันต่อไปนะสำหรับสิทธิ์ในการเข้ามาแข่งขันนะครับผม นะผมเตรียมความรู้ให้ดีนะครับผมเพราะผมบอกแล้วว่าเกมนี้รู้เยอะรู้ดียิ่งดีนะครับผม ก็ขอให้ทุกคนนะครับผมตั้งใจดีนะครับผมเอาละทีนี้นะครับผม เราจะพูดถึงรายการที่เราเคย หยุดมันเอาแล้วผมสั่งหยุดมาแล้วแต่ตอนนี้ผมเราสามารถเอามันกลับมาได้แล้วเพราะว่าตอนนี้ผมผมเจอไฟล์ของมันเรียบร้อยแล้วครับ Greed Thailand นั่นเอ
เย้
ง
กูจะได้เล่นแล้วกูอยากเล่นชิบหายเลย
เอาละพอผมลองค้นในแฟลชไดรฟ์ที่ใช้ย้ายไฟล์มาผมก็พบว่าไฟล์รายการและต้นแบบยังอยู่ครบครับแต่ไฟล์
หรือว่า
intro รายการที่หายของจริงครับผม นะหายของจริงนะฮะก็ต้องไปนั่งทำ intro ใหม่นั่นเองนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับผม อ่าตั้งใจให้เป็นรายการพิเศษนะครับผมไม่ให้มาประจำแล้วให้เป็นรายการพิเศษแทนนะครับผมมาวันหยุดนักขัตฤกษ์ที่จะมาแค่ปีละครั้งหรือสองครั้งแค่เองนะครับผมแต่ว่าเทปนึงอาจจะเล่นกันหลายเกมก็ได้นะครับผมไม่มีใครรู้นะครับผมถ้าตายไวนะครับผมก็อาจจะเล่นกันหลายเกมนะฮะ
อะไรวะ
เอ๊ะหลายเกม
เย้
นะแจ็คพอต
หลายเกมเลยเหรอเย้
นะแต่ว่าหลายเกมที่ว่านี่ก็คือผู้เล่นก็ต้องไม่เหมือนกันในแต่ละทีมนะบอกไว้ก่อน
อ่า หนึ่งเกมหกคนไปเลยหนึ่งเกมหกคน
นะ เดือนหนึ่งเกมของคนเดียวไม่ตายหาพอดีไอ้สัตว์
เออน่ะมีหนึ่งคนตายไปก่อนแล้ว
เกม โอเคโอเคมาแจ็คพอตตอนนี้อยู่ที่สามล้านแปดแสนเหมือนเดิมนะฮะผมแล้วถ้ามีการทำแจ็คพอตแตกขึ้นมาหรือว่าแจ็คพอตไปถึงสี่ล้านเมื่อไหร่ผมก็จะเปลี่ยนยุคจาก Greed Thailand เป็น Super Greed ทันทีนะครับผมเงินรางวัลก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไปจนไปจนถึงสูงสุด spoil ไปก่อนนะเพราะว่า Super Greed นะครับผมเราจะ up แจ็คพอตไปจนครับผมจนสูงสุดสิบล้านบาทครับผม
โอ้โหย
ครับผม แต่ถ้า
นี่แหละที่กูต้องการ
นะครับผมแล้ว Super Greed นะครับผมก็จะแตกต่างจาก Greed ทั่วไปนะครับผมก็คือนะขั้นเงินรางวัลมันจะแตกต่างกับเอ่อ Greed Thailand ตรงสามขั้นสุดท้ายนะครับผม Greed Thailand เนี่ยสามขั้นสุดท้ายมันจะอยู่ที่ห้าแสนหนึ่งล้านแล้วก็สองล้าน up ไปเรื่อยๆแต่ Greed ไทยแต่ Super Greed เนี่ย สามขั้นสุดท้ายมันจะเริ่มที่หนึ่งล้านสองล้านแล้วก็เป็นสี่ล้านบวกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมก็ทำให้ผู้เล่นทุกคนนะครับผมได้มีสิทธิ์ที่จะลุ้นเงินรางวัลมากขึ้นนะครับผมบวกกับ Terminator ด้วย นะครับผม แต่ว่า
Terminator
นะผมพี่เตอร์น่าจะรู้เรื่อง Terminator ดีนะครับผม
เล่นแม่งทุกอย่าง
<laughs> นะครับผม
ตื่น Terminator เหรอ เล่นทุกครั้งเล่นทุกครั้งรับหนึ่งหมื่นแล้วกลับบ้านอ่ะ
นั่นแหละฮะนะฮะหาเรื่องใส่ตัวเองนะครับผมอยากไปไฟกับชาวบ้านเขาสุดท้ายนะครับผมโดนตัวเองตัวเองต้องกลับบ้านแทนนะครับผมเอาล่ะ
เรียบร้อย เอ้าอย่างน้อยก็หนึ่งหมื่น ไม่มีศูนย์
นั่นแหละอืมเอาล่ะก็ รอดูได้นะครับผมสำหรับ Greed Thailand มาไม่บ่อยนะครับผมแต่ว่า ก็จะพยายามมาให้ได้แล้วกันนะครับผมแต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกถ้าหากว่าจะมาก็ มาก็คง สิ้นปีบ้างอ่ะเดือนธันวานู่น นะครับผมเพราะว่าเจ้าตั้งใจเป็นรายการพิเศษก็น่าจะมาช่วงวัน หยุดวันสิ้นปีอะไรอย่างเงี้ยวันพ่อวันรัฐธรรมนูญอะไรพวกนี้นะครับผมก็ติดตามกันได้นะครับผม อ่านหมดแล้วผมตอนนี้ก็ขอพูดกล่าวอะไรนิดนึงนะครับผม ถึงแม้ว่าผมนะครับผมจะ มาทำให้บ่อยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ผมก็งานยุ่งอะไรหลายอย่างนะครับผมแต่ว่าทุกๆคนก็ อาจแต่ว่าทุกคนก็อาจจะคิดถึงผมกันบ้างผมก็โผล่มาให้เห็นกันบ้างแล้วผมอย่างเอ่อในหมาหมูเกมเมื่อวานนี้นะครับผมถึงแม้ว่าผมนะจะดวงซวยนะครับผมเปิดเจอลบสิบนะครับผมในยี่สิบแปดแผ่นป้ายนะครับผมมันมีแค่ใบเดียวยังอุตส่าห์เปิดเจอนะครับ
ไอ้หนุ่มมัน ไอ้หนุ่มมันก็เทปสองหรือเจ็ดเทปอีกนาน
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไรฮะเพราะว่า
ทีมกูจะแก้แค้นให้มึง
เออ
เทปหน้าลบยี่สิบ
เอ้
ไอ้เหี้ย
ย
ไอสัตว์
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึง แล้วมึงไม่เผื่อว่ามันจะโดนซ้ำอีกป้ายหนึ่ง
ซวย
<laughs>
เอามา อะไรอะไรจะเกิดก็เกิดแล้วมามาตอนนี้นะผม
หนึ่งในยี่สิบแปดเอาอะไรเยอะ
ก็หวังว่าทุกคนนะฮะจะยังให้การสนับสนุน Hawk Gatling Production ในปีนี้อยู่นะครับผมเราก็หวังว่าเราจะผลิตรายการนะครับผมมีที่มีคุณภาพอย่างนี้ให้ทุกคนได้ดูกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับในครั้งนี้นะผม Hawk Gatling Production Showcase ในครึ่งปีหลังนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณธนกิจผลวงศา
เอ๊ะ